คุณเต้ เฮ้ย เต้เต้เนี่ย ชื่อนี้อยู่ในตลาดสดตลาดแห้งเยอะนะ ชื่อเต้เต้เนี่ย <laughs> ผมเจอคริปนี้ครั้งแรกงง งงเต็ก กับคำที่พูด และคนที่ถาม เขาถามอะไร เขาตอบอะไร เออ เออ เอา ก็เขาเรียกกันว่าคนไม่รู้จักกันมานาน เออ เขาไปมาหาสู่ลุง สารพัดเป็นหลายปี เขามีลูก เขามีครอบครัว เขามีเมียอะไรต่างก็พากันมา เรื่องของสุขภาพไม่ดี อีกอย่างก็ประกอบอาชีพ ขับรถแท็กซี่ โอเคไหม เขาฟังลุงตั้งแต่ตอนดึกๆ ตีหนึ่งตีสอง ตอนที่ทำรายการวิทยุ มันก็เลยติดตามผูกพันกันมา เขาก็คือเล่าเรื่องความเป็นมาของเขา โดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันเขาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเราใช่ไหมล่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่า เขาคุยเรื่องอะไรนะ แต่ถ้าหากว่าคุณเต้ถามผมเรื่องอะไรคุณผมตอบ เราก็จะรู้กันเนี่ย นี่ความแตกต่าง ดีแล้วล่ะครับ ที่บอกว่างง เพราะคำว่างงนี่รู้ไม่ได้แล้ว ได้อะไร ความคิดจะเปลี่ยนไปครับท่าน สังเกตตัวเองครับ แค่งงนี่นะครับ นะ มันจะได้ความคิดใหม่ ภาษาของลุงเนี่ย สะดุดงง ไปนั่งพับเดียว เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนไปเว้ยเนี่ย ปวดหัวหายปวดได้แล้วกันงงๆ โอเคไหม ครับ จบข่าวครับ